เรามาพูดถึงการวางแผนคุมกำเนิดกันค่ะ การคุมกำเนิดจะมี2แบบนะคะ 1. การคุมกำเนิดแบบถาวร 2. การคุมกำเนิดแบบชั่วคราว เรามารู้จักการคุมกำเนิดแบบถาวรกันก่อนนะคะ การคุมกำเนิดแบบถาวรจะเป็นการทำหมันหญิงและหมันชาย ซึ่งเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรเพียงพอแล้ว ซึ่งการทำหมันปลอดภัยไม่มีฤทธิ์ของฮอร์โมน ไม่มีผลต่อสุขภาพและสมรรถภาพทางเพศค่ะ ส่วนการทำหมันหญิงคือการผูกและตัดท่อนำไข่บางส่วนทั้งสองข้างออก ทำให้ท่อนำไข่อุดตันค่ะ สามารถทำได้ระยะหลังคลอดเรียกว่าการทำหมันเปียก ถ้าทำในช่วงหลังจากคลอดลูกตั้งแต่ 6 สัปดาห์ขึ้นไป เรียกว่าการทำหมันแห้ง ส่วนการทำหมันชายสามารถทำได้ทุกเวลาเมื่อพร้อม วิธีการคือการตัดและผูกท่ออสุจิสองข้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอสุจิเข้าไปในท่อปัสสาวะในขณะที่มีการหลั่ง ทำให้น้ำอสุจิที่หลั่งออกมาไม่มีตัวอสุจิเหลืออยู่ จึงไม่ทำให้เกิดการปฏิสนธิและการตั้งครรภ์ ซึ่งการทำหมันชายทำแล้วสามารถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล สำหรับแบบที่2คือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว จะมีอยู่หลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิดการใส่ห่วงอนามัย การฝังยาคุมกำเนิดจะมีแบบ 3 และ 5 ปี โรงพยาบาลสกลนครจะมีให้บริการฝังยาคุมกำเนิดชนิด 3 ปีค่ะ แผ่นแปะยาคุมกำเนิดและถุงยางอนามัย หลังการคลอดบุตรคุณแม่หลายท่านอาจกำลังพิจารณาถึงการคุมกำเนิดเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ และเพื่อให้ตัวเองได้ฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่ก่อนวางแผนมีบุตรอีกครั้งในอนาคต โดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมบุตรจะต้องเลือกวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อปริมาณน้ำนมที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของลูกน้อย การคุมกำเนิดหลังคลอดจึงไม่ได้เป็นเพียงการป้องกันการตั้งครรภ์เท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณแม่สามารถปรับตัวกับบทบาทใหม่ในการดูแลลูกน้อยได้อย่างมั่นใจและไร้ความกังวล ด้วยการเลือกวิธีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ คุณแม่จึงมั่นใจได้ว่าสุขภาพของตนเองและลูกน้อยจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเราจะพาคุณแม่มาทำความรู้จักกับ 5 วิธีคุมกำเนิดหลังคลอดที่ไม่กระทบต่อปริมาณน้ำนม ซึ่งเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ยังให้นมบุตร และต้องการรักษาสมดุลระหว่างการคุมกำเนิดและการเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด 1. ถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ไม่ใช้ฮอร์โมน จึงไม่ส่งผลต่อน้ำนม และยังช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ดี เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการคุมกำเนิดในระยะสั้น ข้อควรระวังคือ ควรตรวจสอบคุณภาพของถุงยางและวิธีการใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด 2. ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว ยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ให้นม เนื่องจากไม่มีผลกระทบต่อน้ำนมและอาจช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมได้ แนะนำให้เริ่มรับประทานในช่วงวันที่ 21-28 หลังคลอด โดยรับประทานให้ตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดโอกาสการมีเลือดออกกระปริบกระปรอยระหว่างรอบเดือน 3. ยาฉีดคุมกำเนิด ยาฉีดคุมกำเนิดมีให้เลือกทั้งแบบ 1 เดือนและ 3 เดือน เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการคุมกำเนิดระยะยาว และไม่สะดวกในการรับประทานยาทุกวัน โดยสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่ 6 สัปดาห์หลังคลอด ข้อควรระวังคือ อาจทำให้น้ำหนักเพิ่ม และมีผลกระทบเล็กน้อยต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดในระยะยาว 4. ยาฝังคุมกำเนิด การฝังยาคุมกำเนิดใต้ผิวหนังบริเวณท้องแขนเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูงและคุมได้นานถึง 3-5 ปี ขึ้นอยู่กับชนิดของยา การฝังยาคุมกำเนิดที่ไม่ส่งผลต่อน้ำนมและยังคงรอบเดือนตามปกติ ควรฝังภายใน 6 สัปดาห์หลังคลอด และสามารถปรึกษาแพทย์เพื่อกำหนดเวลาที่เหมาะสมได้ 5. ห่วงคุมกำเนิด ห่วงคุมกำเนิดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ใช้ได้นาน 5-10 ปี ขึ้นอยู่กับชนิดของห่วง แนะนำให้ใส่หลังคลอดอย่างน้อย 6 สัปดาห์ เพื่อลดการเกิดโอกาสการทะลุของห่วงและให้มดลูกเข้าสู่สภาพปกติก่อน ข้อดีคือ ไม่ต้องรับประทานยาทุกวันและไม่มีผลกระทบต่อน้ำนม